ปึ๊บปึ๊บ อะไรดีมาเร็วเร็วดีม
ไปเลย
ปึ๊บ
影分身の術。
เอา
เอ้าทำไม skill ไม่ขึ้นวะ
เอาอีก
เอ้า อะไรวะเหลือ3คนมา
โอ้ย ไอ้ด้วยเองแล้ว
เจอไอ้เหี้ยด้วน มึงเจอคาถานารูโตะกูเดี๋ยวบอลรอบอลเร็วกันรอบอลเร็วกันเอาเลยดีมาเร็วเลย
ไป
ปึ๊บ นี่บอลเร็วเชี่ยงงเฮ้ยอะไรวะ
มันซื้อสื่อพอดี <laughs> งงเลย
เพื่อนๆเชื่อเรื่องคาถานารูโตะในเกม Blade Ball ไหมครับ คือผมเนี่ยไปเจอ skill หนึ่งมาเว้ยทุกคน skill นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Invisibility ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill หายตัวในเกม Blade Ball นั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า skill นี้เนี่ย โหดโหดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าอ่ะแต่คนใช้โหดไง ถ้าหากเราใช้ skill นี้แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือแค่คนเดียวในสนามจังหวะนั้นนะครับ มันจะต้องตีบอลคนเดียวจนตายเว้ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่อาจที่จะดำเนินแผนการนี้คนเดียวได้ครับ ผมก็เลยนำลูกสมุนของผมยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ที่ชื่อว่า ไหนไหนไหนลูกสมุนเปิดไมค์หน่อย แนะนำตัวเอง
สวัสดีครับผม DSC
สวัสดีครับ ผม DSC นักทำ Skibidi Toilet No 1
พอครับพูดแค่นี้พอครับหมดครับบทมีแค่นี้ครับ
อ่ะ
ก็นี่ครับเราก็จะมาทำการเกรียนคนใน map นี้กันนะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าก็นี่เดี๋ยวรอเขาเล่นกันจบก่อน ผมเห็นแม่งเตียนอยู่2คนนานและไม่จบสักที
เออ
โห
โหไม่กระโดดด้วยโอ้วิชานินจาโอ้โห
นี่ การดวลกันของ auto click หรือเปล่าวะเนี่ย มาเริ่มเร็ว ตีเลยกูเปิดไปแล้ว1ลูกครับ คนดูเปิดไปแล้ว2ลูก โอ้ปานวาลีหรือเปล่าวะตอนนี้ต้อง survival ก่อน ต้องรอให้เหลือแบบ3คนสุดท้ายกับลูกสมุนผมก่อนนะครับถึงเราจะสามารถใช้
เอา
skill นี้ได้นะ ตอนนี้เราก็ตีไปนะครับ ยังชิลอยู่นะครับ
เฮ้ยอ้าวกูตายกันเลย
เอาอีก ลูกสมุนกูตาย ตอนนี้ต้องได้แล้วแหละ เราเล่นมา 4-5 ตาแล้ว เรายังไม่ได้ผลสักตา
ด่านนี้บอลดูโคตรยาก
มันต้องแบบไอ้ด่านหิมะหรือเปล่า
แสงอาทิตย์มันเข้าตา
ด่านหิมะยากจริง มองไม่เห็นเลย พื้นขาวเนี่ย
เนี่ยปิดตาเล่น blade ball เนี่ย
คอนเทนต์ใหม่เหรออยากดูก็เม้นแล้วกันที่ปิดตาเล่นเนี่ยกูไม่รู้จะเล่น <laughs> จะชนะสักตาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตีบอลโดนหรือเปล่า เฮ้ย มาเว้ย เฮ้ย เหลือ4คนแล้วว่ะ
คลิปนี้จะได้ออกมาเหอะ
<laughs> ดูคาดหวังผมว่าทำได้
เฮ้ย
อาจจะได้แค่ตาเดียวอ่ะปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยมาเว้ย
เฮ้ย เอาไงเอาไง
เดี๋ยวเราบอลเร็วเราบอลเร็วเราบอลเร็วกันตอนนี้ครับคนดูเข้าแผนจริงเข้าแผนจริง
ตีก่อนตีก่อน
ตีส่งให้มันคนเดียว ตีส่งให้มันคนเดียว เอายังเอายัง
เฮ้ย เอาเลยไป
影分身の術。
ปึ๊บ เฮ้ย นี่ตีบอลคนเดียวงงดิมึงบอลเลี้ยวกลับเข้าหาตัวเองเหมือนกับงูเห่าอ่ะที่ฉกอ่ะ อะไรของกูวะพูดอะไรวะ
<coughs>
เอาว่าตอนนี้
นั่นแหละต้องฆ่าอาจารย์แล้วว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิสิทธิ์ล้มจานไม่ได้นะครับ เทคนิคการปั๊มคิว
เฮ้ย
นี่บอกเลยนันยากนะครับน้องๆ เซิร์ฟนี้ไม่ตึงเท่าไหร่
คือเผื่อยังไม่รู้ว่าผมหลับตาเล่นอยู่นะครับเนี่ย
โอ้เปล่าเฮียดีมกูตาบอดเด็กตาบอดเล่น Roblox อะใช่
ปวดตา
ใช่ครับ ปวดตาอย่างนี้ต้องซื้อออฟตัสเคยไหมเวลาที่น้องๆทุกคนดู Skibidi Toilet หรือดูช่อง junoiz แล้วมีอาการปวดตาเหมือนโดนลำแสงจากทีวีแมนอาการเหล่านี้จะหมดไปหากพวกคุณได้รู้จักกับแว่นออฟตัสแว่นกรองแสงคุณภาพดีที่น้องๆหนูๆที่อยู่หน้าจอนานๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อถนอมสายตาและรุ่นที่พี่ใส่อยู่ในตอนนี้นั้นก็จะเป็นออฟตัสรุ่น Hover เลนส์แว่นผลิตโดยเทคโนโลยี Retina X เพื่อกรองแสงสีฟ้าได้อย่างดีและขาแว่นเองเนี่ยก็ทำโดย Stainless Steel เป็นวัสดุเหล็กสแตนเลสที่แข็งแรงกว่าเหล็กทั่วไปและตัวเหล็กก็เคลือบด้วย plating ทำให้สีลอกยากและมีความเงาคงทนอย่างนี้เนี่ยก็โดนไททันทีวีแมนซัดหน้าได้สบายๆโดยแว่นไม่แตกแล้วรออะไรกันอยู่ล่ะครับของดีขนาดนี้ซื้อได้แล้วที่ออฟตัสเท่านั้นอย่าลืมใส่โค้ด junoiz พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับเพื่อรับส่วนลด100 บาทจากทางร้านกันด้วยนะครับผมของดีแบบนี้ต้องออฟตัสเท่านั้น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  ตอนนี้เขากำลังตีกันไป
เดี๋ยว
นี่ครับส่งไปนะครับ นี่มันเก่งอย่างวะ
เกือบโดนกู เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกดเลยกดเลย
มาเว้ย เดี๋ยวให้ตีให้มันกันตีส่งให้มันกัน
เฮ้ยกด ไปเลย
หนึ่งสอง
ปึ๊บ
影分身の術。
สาม
กดละ
กดแล้วครับมาตีครับนี่ครับเป็นไงชิงงดิเฮ้ยไม่กูตีอยู่คนเดียววะ
งงดิ เออทำไม
ตายไวเลยนะครับเจอคาถาขุนแผนกูเข้าไปและสิทธิ์ก็ต้องมาล้มอาจารย์อีกแล้ว
เฮ้ย ล้างตา
แต่มันยากนะครับเพราะว่าผมอะมีนิ้วปีศาจ
หนึ่ง ปึ๊บ
ผมบอกเลยว่านิ้วกลางนิ้วนางผมมันไม่ธรรมดาแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้
แต่ว่าหลังจากที่ดูคลิปมาโคของ junoiz ไปน่ะ
ไม่ใช้ auto click ครับน้องนี่นิ้วจริงนะครับนิ้วจริง
อ๋อ อ๋ออ๋อเนื้อจริง
นิ้วจริงนะครับมาเลยเว้ยมาเลยเว้ย เดี๋ยวเล่นเล่นอีกสัก4ตา
เออเออเออ
เฮ้ยการโดนกันอีกแล้วเจอนักดาบโดนกันไอ้ที่นี่ก็ตายอ่ะ
เฮ้ย มันแค่อ้าวเฮ้ยมีเชิงว่ะเนี่ย
เชิงดีเชิงดี แต่เชิงจะสู้คาถานารุโตะเหรอเขาเอ้ยเฮ้ยเหลืออยู่ประมาณ 4-5 คน
ห้าคนห้าคน
มันฟีดบอลอีกแล้ว
บอล
เอาใครฟีดอีกคนหนึ่งวะมันฟีด2รอบเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเฮีย ชิบหายแล้ว
ตีส่งไปตีส่งไปเออ
ว้า เออ
เฮ้ยต้องเลิศนี่ไงคนทำบาปทำกรรมมันก็ตายอย่างนี้แหละคนไม่ subscribe ด้วย
ไม่มากดให้เดซี่ก็เป็นบาปเหมือนกัน
<laughs> ดู junoiz ดีกว่านะครับนี่เอาเฮียกูตายเลย
นี่ไงบาปกรรม มันไวจังเลยอ่ะ
โอ้โหกรรมติดจรวดคนทำบาปทำกรรมมันก็ตายอย่างนี้แหละเฮียงงว่ะ คนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ Battle Royale ของแท้
เฮ้ยคนนี้ดาบแบบดาบเติม โหนี่เทพจัด
ของเติมมาจะมาสู้นารูโตะ
จริง
ผมไปฝึกวิชานี้มาจากอินเดียนะครับ
ฮะ
หมู่บ้านโคโนฮะมันตั้งอยู่อินเดียนะคนดูรู้ไหมอันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้โกหก
ตัวจากอินเดีย จริงเหรอวะ
จริงเอาเฮ้ยเหลือ 4-5 คนแล้วว่ะ ลูกศิษย์ผมกำลังดวลดาบ
เฮ้ย
ซามูไร
ขออีกสองคนอ่ะอุ้ย
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยแต่ไอ้สีฟ้าแม่งตึงว่ะ
ขาแบบ นั่นมันขาเดียวด้วยด้วยว่ะใช่ปะ
เออเนี่ยตี blade ball จนขาขาดอะโชว์ถึงประสบการณ์เฮ้ยมาว่ะ มาคาถาคุณแผนกูแผนเริ่มแล้วเดี๋ยวตีให้มันอีกรอบนึง
ตีสัก ไป
ไปเลยหายตัวเลยนี่ตีคนเดียวนี่เฮ้ยได้ยังไงว่าบอลเลี้ยวไอ้เหี้ย งงอ่ะมีงงอ่ะ
เรียบเลย
แล้วตอนนี้แชมป์เป็นของผมแน่นอนครับ <laughs> โอ้โห นี่ไม่ได้ใช้ auto click นะครับน้องๆนี่ตอนนี้เหมือนจะตึงหรือเปล่าแต่มันไม่มีอะไรตึงหรอกอยู่น้อยแม่งตึงสุดละ นี่ไงไอ้ขาด้วนตายไปแล้วแล้วเฮียนี่แม่งแก้ผ้าเล่นบอลเฮียของแท้จัด
อืม <laughs> นะวะ
แก้ผ้าเล่นบอลเนี่ย
อ่าติดเหลืองแล้ว
โอ้โหเฮียเกมเลโก้ทำกูเหลืองงงเลยว่ะ เหลือ5คนนะตอนนี้
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ยเฮียแม่งฟรีด้วย
เฮ้ยเฮียฟิตบอลไปหาใครนี่
ชิบหายละ
ไปหาใครนี่ หากู
มามึง
เอ้า
อ้าว ตายเลย
เกมมันแหลกอ่ะเฮีย เฮ้ยทำไมคนมันเหลือแค่นี้วะโอ้ออกหมดสงสัยเจอนารูโตะกูเข้าไปกลัวหมด
ปาด
เออ เนี่ยเหลือ3 คนแล้วเนี่ยจริงเตรียมกดได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย เนี่ยสี่คนละสี่คนละเนี่ยหยุดอ้าวน่ายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคฆ่ามันฆ่ามัน
เออ อุ้ย
เฮ้ยมา
มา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 
มึงเจอไอ้ด้วน ไอ้ด้วนมึงเจอ
เอาเลยไหม
1 2 3นี่บอลเลี้ยวไอ้เหี้ยงง
โอ้ย
งเป็นไก่ตาแตกแล้วอ้าวเดี๋ยวนึกว่าเหลือกูคนเดียวกิ๊กตกใจ
งง ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ชนะหัวหน้า
เฮ้ยโป ผมว่าโปอ่ะอย่างเงี้ย
อ้าว นะครับก็ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ
อะไรวะ อะไรวะลิงก์ใต้คลิปอะไรวะ นี่ไม่หาทำนะโดนแบนด้วย
อุ้ยเซนิสึ เห็นด้วยมันใช้เซนิสึ
อะไรวะ ซีสื่ออะไรวะ
เฮ้ยโหเกือบไปละ
มันเร็วเนี่ย
เฮ้ย
มันไม่ตายสักทีวะ
เฮ้ย
ตายดิเออเหลือ 3คนมา
เฮ้ย ไอ้ด้วยเองแล้ว
เจอไอ้เหี้ยด้วน มึงเจอคาถานารูโตะกูเดี๋ยวบอลรอบอลเร็วกันรอบอลเร็วกัน ปึ๊บ เอาเลยดิมาเร็วเลย
ไป
นี่บอลเลี้ยวเฮียงง
<laughs> งงเลย
เอาคนอื่นมาดิไม่ใช่ไอเนี่ยขาด้วยเนี่ยไม่เอา วะ ตีวัดกับมันไม่ไหวแล้วส่งกัน
โอ้ยมันกระโดดตีด้วยเว้ย หุ้ยมันหายตัวเหมือนกัน
เฮ้ยเอ้ย
ก็หายตัวด้วย
เหลือกูคนเดียวเอ้ยเอาบอลงงไอ้เหี้ยเอาหายหมดเลยไม่เหลือใคร
เอา
บอลงงบอลงง
มันงง
นี่มึงหายตัวก่อนใครเขามึงก็ตายก่อนเลย เหลือสองคนแล้วเนี่ยหลอกกระทั่งลูกบอลอะ
เฮ้ย
เฮ้ยที่มันล้มอาจารย์
ชนะจบคลิป
ได้ไงวะ มาปิดคลิปมายืมปิดคลิปมา
โอเค
ไหนๆจะฝากผลงานอะไรไหม DC Channel
ก็ทำ Skibidi Toilet นะครับก็ไอ้
นี่
Junoiz มันไม่ทำนะครับมาดูช่องผมนะครับ
ก็ทำเลยนะครับ Skibidi Toilet ผมก็ยังทำอยู่แต่ว่าแบบช่วงนี้เบื่อไงเปลี่ยนแนวบ้างนะครับส่วน Reaction เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะทำบ้างนะครับนะแต่ว่าผมว่าจะทำเป็นแบบ season ดีกว่านะเพราะว่าคลิปมันสั้นไงคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
นี่ เนี่ยพอเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนแนวไง
ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกูด้วยแล้วก็ไม่ต้องดูแต่ Skibidi Dom Dom ละเหนื่อยว่ะจริงแต่ทำไปในมีคนดูอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับคนดูมีแบบเก่าๆดูมันก็โอเคนะ ไปแล้วไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าทุกคนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมมารอดูกันนะ ไปแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บ
เรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดมันก็มาเข้าด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด